รอ โอ้นี่ไงมาละ ไปไกลแล้วใช่ไหม
เออ ระวังด้วยข้างนอกมัน อันตราย
ใช่แล้วทำไมมันกระตุกเงี้ยวะเนี่ย โอ้ยรีบเข้ามาก่อนเลย อุ้ย เดี๋ยว ไหนบอกข้างนอกอันตรายไม่เห็น monster สักตัว
เขาปักไฟไว้ไง
เหรอ เขาจะขึ้นไปโอ๊ย เบ็ด เออเอา เออนั่นแหละ
โอ้น้ำ
น้ำใน Roblox เหรอ
What?
ไม้แม่ไม้อะไม้ ค้าง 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 แล้วทำไมมันกระตุกเยอะวะเนี่ย
เฮ้ยเรามี
ใช่โทรศัพท์กระจอก
ออกทะเล
ฮะ
เรามีทางออกทะเลโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย
วันดู
แล้วก็ทำให้ดู
ทำไง
นี่ไง
ว้าวสุดยอดเลยซอมบี้ดาวเข้ามาได้แน่เลย
มันเข้ามาไม่ได้หรอก
แน่ใจ มันว่ายน้ำได้ไม่ใช่เหรอ เออมันก็ต้องว่ายน้ำได้อยู่แล้วนี่หว่า เนี่ยมันเข้ามาได้แน่นอน แน่นอน เข้าไปไหน เออนั่นแหละ มีไม้ไหมขอไม้หน่อยหรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่าอะไร pickaxe
ออกไปตัดเอาสิ
ออกไปตัดโคตรมืดเลยดู ขึ้นสิ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย เอ้ยทำไม ขึ้นไป ไป โคตรกระตุก นี่โทรศัพท์หรืออะไรเนี่ย
โหสับกระจอก
กระจอกเกิน เดี๋ยวเราจะมาออกมาตัดไม้ก่อนในเวลาที่โคตรมืด เมื่อกี้มันเห็นมะม่วงยังไม่สุกเดินไปเดินมาอยู่ อาจจะได้กินอาหารด้วย
คุณผู้ชมถามตัวอะไรว่ามะม่วงยังไม่สุก
ทุกคนก็รู้ว่าตัวอะไรมะม่วงยังไม่สุก เดี๋ยวโดนไอ้บ๊อบบี้มันระเบิดใส่อีก
อะไรนะ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
เขาจะเรียกไอ้ creeper ไงเขาจะเรียก creeper ว่าไอ้บ๊อบบี้ เขาจะเรียกไอ้ซอมบี้เขาจะเรียกไอ้ซอมบี้ว่าไอ้มะม่วงยังไม่สุก เขาจะเรียกไอ้ skeleton ว่า ไอ้คนอดอาหาร
จะต้องอุดตรงนี้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ช่วงนี้ก็
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ค่อยได้ทำคลิปมาก เป็นหวัด
ใช่ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไอ้แฮร์รี่มา เดี๋ยว
ตอนแรกเองเรียกบ๊อบบี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ แมมมุมเขาเรียกแมมมุมว่าแฮร์รี่ เขาได้ยินเสียง
มาซดน้ำซุปแถวนี้
ใช่ เมื่อกี้เสียงเหยียบทรายมันบัก ช่วงนี้ Minecraft ก็ไม่ค่อยฮิตสักเท่าไหร่แต่เกมที่กำลังฮิตอยู่ช่วงนี้ก็คือ อาจจะมีเสียงรบกวนโคตรๆเลย ก็เกมที่กำลังดังอยู่ในช่วงนี้ก็คือ Friday Night Funkin' ซึ่งเรายังไม่ได้เล่น เพราะว่าโคตรขี้เกียจเล่น มาเล่น Minecraft ก่อน นะ
Friday เราเล่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
Friday เราวันบัก
ใช่แต่มันมีอีก Friday Night หนึ่งที่มันจะบั๊กนะแต่มันเล่นในทุกวีคไง ซึ่งถามว่า ผม เล่นได้ดีไหมบอกเลยว่าไม่เพราะว่ากระจอก ไป
เรามันกระจอก
อ้าวนึกว่าตรงนี้เป็นที่ขุดเหมือง นึกว่าตรงนี้เป็นที่ขุดเหมือง อันไหนเป็นที่ขุดเหมือง
เอาดิ เอาปลามึงเข้าโอเค ตายซะเถอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราหาอาหารได้ดีทีเดียว เพราะมันจะมีปลามาติดอยู่เรื่อย
ก็จริง ปลามันไปติดบัก
แล้วก็สามารถฆ่าปลาได้ทุกที่
ฆ่าปลาได้ทุกที่เลยอะ
ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ
เมื่อปลามันมาติดบั๊ก
ปลาพอปลามันมาติดบักปุ๊บแล้วก็แบบ
เขาสร้างทางให้คุณเหมืองนะ
โอเค ทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย ข้าไปปรับมาแล้วนะโอ้โอ้ no no no
โอ้เจอเหล็ก
อันไหนฐานขุดเหมือง เดี๋ยวเขา เมื่อกี้เสียงอะไรถึงก็วางโทรศัพท์กันเลยทีเดียว
Jesus
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะพูดใหม่สิ ชีสมึงขอ
เจอถ้ำซ้อนถ้ำงั้นหรือ
มึงนะท่านผู้ชมขอตัดคลิปแป๊บ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังขุดหินอยู่ซึ่งบอกเลยว่าโคตรกระตุก ไม่รู้ทำไมมันกระตุกขนาดนี้
ซึ่งผมเจอเหล็กแล้วผมก็ขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ ขุดเหล็กไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็ถล่มไปข้างล่างเจอถ้ำใต้น้ำเฉย
ใช่ แต่ตอนนี้อะไรรู้ไหม ดินมันมาขวาง อันนี้เป็น ฐานทัพขุดเหมือง คืออะไรวะฐานทัพขุดเหมือง
ตอนนี้มาเราค่อนข้างขาดแคลน
ขุด เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ใครมาวางอะไรไว้ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงของคนที่กำลังกระหายน้ำกำลังตักน้ำขึ้นมากิน
ไม่ได้ยินเสียงหรอก
คงไม่ได้ยินเสียงแล้วมั้ง คลิปนี้น่าจะยาวสักประมาณ 14-13 นาทีนะมั้ง
ทำทางได้ช่วยมาก
อ้าวเขาขุดได้ที่ข้างบนที่หลังไง ฮะ แป๊บนึงนะ หลบหน่อยหลบหน่อย เดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้เป็นปกคลิป เฮ้ยอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งถ่ายเดี๋ยวตอนนี้ยังขุดต่อขุดต่อ ขุดต่อกันขุดต่อกัน เสียงอะไร
แมปนี้เขายังไม่ถ่ายเขาจะไปถ่ายอีกแมปหนึ่งนะ
เหรอ เดี๋ยวก็ถ่ายแมปนี้นั่นแหละ แต่ประเด็นคือมันเป็นแมปของเองไง และไอ้แมป Attack on Titan นั่นอีก ประเด็นนะท่านผู้ชมเองไปค้ามาทำไมขวานเหล็ก ฮะ
กดผิด
กดผิดเหรอ เนี่ยได้โลแล้ว แต่เราจะต้อง โอ๊ะ
ตัวอะไรตีเองอะตะเกีย
อะไร ฮะ
ตัวอะไรตีเอง
เองนั่นแหละ
โอ้ไม่นะเขาหิว
หิวเหรอ อันนี้ มันทำไมมันรู้สึกเหมือนมันไม่มี monster ไงก็ไม่รู้ไปนิ่งขอไปดูแป๊บเองปรับโหมดเลย
หมุน normal
<coughs> โหมด normal นะ
โอ้จะหายใจไม่ออกตาย
เล่งไปอยู่ไหนนะ เอ้ยอย่าฆ่าโลมา บัฟฟาโล
บัฟฟาโลอะไรควายอะ
ไม่ได้นะท่านผู้ชมขอตัดคลิปอีกรอบ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอีกดีไหม โอเคจบคลิปแล้ว บาย